ปรเมศทำชิ่งปรเมศจะคืนอีกทีหนึ่งซาดอยิงเรียบร้อย
ครับผม ฟรองซ์ ปรเมศย์ อาจวิไลนะครับเป็นนักฟุตบอลจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดครับเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ด้วยครับ แรงบันดาลใจของผมก็คือการที่พ่อผมพาผมไป ดูฟุตบอล ที่แถวบ้านนะครับแล้วก็ทำให้ผมได้ชื่นชอบแล้วก็ได้รักฟุตบอลครับแล้วก็อยากโชว์ศักยภาพในการเล่นฟุตบอลออกมาอะไรเงี้ย จริงๆก็เข้ามาด้วยแบบโควต้าการแบบเป็นทุนนักกีฬาด้วยครับแล้วก็เป็นรุ่นแรกของโรงเรียนโสมภาด้วยครับ สิ่งที่ผมชอบก็คือการได้เล่นฟุตบอล กับเพื่อนๆที่โรงเรียนนะครับแล้วก็รวมถึงอุปกรณ์สถานที่รวมถึงชุดแล้วก็โค้ชที่โรงเรียนด้วยครับอย่างหนึ่งก็โรงเรียนก็ทำให้ผมได้มีระเบียบวินัยด้วยครับ
โจฮาน่ายัดมาลูกนี้แล้วครับปรเมศทำชิ่งปรเมศจะคืนอีกทีหนึ่งซาดอยิงเรียบร้อย
ทำอะไรก็ต้องมีกฎระเบียบครับแล้วก็ไม่ว่าจะไปโรงเรียนหรือทานข้าวอะไรเงี้ยทุกอย่างเราต้องเดินพร้อมกันมีระเบียบวินัยตลอดครับโครงการฟุตบอลก็เป็นหลักสูตรที่ดีนะครับช่วยส่งเสริมเด็กนอกเหนือจากฟุตบอลก็จะมีทั้งวิทยาศาสตร์การกีฬารวมถึงอื่นๆที่เกี่ยวกับฟุตบอลนะครับเป็นการเปิดช่องทางให้นักฟุตบอลหลายๆคนเข้ามา
ท้าย ตรงนี้เนี่ยไม่มีใคร cover ทางปรเมศเลยครับ ปล่อยให้ปรเมศเนี่ยถึงบอลแล้วจบในจังหวะ
ครับก็อยากเชิญชวนน้องๆนะครับที่สนใจอยากมาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนโสมภาครับก็อยากให้น้องๆชอบแล้วก็รักในฟุตบอลก่อนครับถ้าน้องๆชอบและรักฟุตบอลก็ผมว่าทุกคนสามารถเป็นนักฟุตบอล อาชีพได้ครับในอนาคตครับก็อยากเชิญชวนน้องๆนะครับที่มีความสนใจ ในด้านฟุตบอลอะไรครับก็อยากให้น้องเต็มที่แล้วก็โชว์ศักยภาพของตัวเองมาให้ดีที่สุดครับแล้วก็อยากให้มาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนโสมภาครับในวันที่5กับที่6ตุลานี้ครับก็อยากให้มาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนโสมภาด้วยกันนะครับ